คุณกระปูมันใส่หน่อไม้บ่เด่น อันนั้นบ่บุนะ น้ำที่ใส่ตัวนี้ ใส่ส่งมันได้สิลูก
บู
สบายดีก่อน
อืม
สบายดีจ้ะ
จะ ตู
อยากใส่บุคือไอพี่น้องเอ้ย คนอะไรทำไมเคี้ยวจังเลย มาแกะออกอยากใส่บุก่อนนะโซนมก่อน โซนมผู้สาวก่อน อ่ะ อันมันมีอยู่สองเด้ร้อยนี่
อืม
อยู่พี่หอยอยู่นะลูก
อืม
ทางหลังอีร้อยนะเห็นบอก มา มือทางนี้เออในมือเจ้านะ โมเมน เออโมเมนบอก ฮะ แมนใช่ปะ มันก็อยู่นำกันแล้วลูก
ดำมัน
พี่ใส่ให้บใส่เลย ใส่เลย อยากใส่บุเห็นเนี่ยใส่บุเลยอยากใส่บุนั่น
You got it.
อ่าใส่บุมา เลย งามบ่
น้ำ
สบายดีป่าลุง
งามแห้งบ่
บู
ห้องไผ่บุ
งามแห้งเยอะ
ห้องอีร้อยกับบุห้องมะขามกับบุบ่ลอย
งามแห้งเยอะ
ไปจะแกะแล้วมันร้อย
เจ
แกะ
ส่งมาสาเหตุอะไร
ถูกแกะออกแล้ว คือ
หลักอะไร
ไอ้นม
บู
บุไผ่
บะ
บุพอ
แม่แม่
บุหำ
น้ำ
บุหำ
บูเพาะอะไรเพาะเท้าเลยก็เลยได้บู
จุ
จุ เอาใส่ก่อน จุก็อยากบุก็อยากใส่ ให้แกส่งมานี่เลย
มาลุงบ่เห็นบ่ บ่เห็นอีปีบ่
บ่แม่นอีปีดอกอีปีใส่เพิ่น เอาไปเมียนร้อยอันนี้ไปเมียนให้มัน โอ้ จะอ่อนเทยุสเด้ ใส่บุก็อยากใส่น้ำกัน อ่ะยืด ยืดลูก
ตุ
หืม โอ้ยอย่าเห็นมันนะอย่าเห็นมัน
ดุ
หืม ถอดบ่นี่นะถอดบ่
เอ
เออ
เอ
ใส่ยืนให้ปลาลูกมันก่อน อุ้ยจะมาหล่อใช่ ใส่มายืนเรียงกันดู โอ้แดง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 อย่าเข้าไปดิอย่าเข้าไปใกล้เลยอย่ามา
ก็ดอกซุ่มหอย มามาเปิดกล้องปริศนากันเลย
ใช่ไหม
นะ
มาฮะ
เออได้มากิน
เออเออบุซีบุซี
สีมา
ว่า เขาว่าผู้เฒ่าเขาว่าสีม้าเวลาจามเลยตุกสีม้าหายค่ะ
นี่นี่รอดบักคำนี่เต็มเลยนี่
โอ้
นี่เห็นแล้ว
เก็บเอาสีม้ามาเพื่อนเดี๋ยวเอาไปเมียนคีบเมย์น้องสีเลน เอาไปพ่อแล้วพ่อแล้ว เมียนกับเมียนตาเอาร้อยอันนี้ไปเมียนนี่ เอาออกแล้วพอคีบนะ
ออกแล้ว
นี่นี่ สีม้าหน่อย คือจามปุจามปากแท้
เอาบ้องนะ แพมเพิร์ดกันอีก
คือหัวหย่อนแท้ ทาแป้งนี่ หัวหน้าขาว
โอ้ยพอแล้วสเปรย์ไปใส่อีกอันหนึ่ง
ประดำอยากได้ลูกอีสานม อยากไปมาหักยานแม่มันสิ
มา เออ
มันฉีดออกมา
ออกแล้ว
อืมยังเต็มเลยนี่แม่ไม่ทันละใส่สามประเทศซื้อมาให้
นั้นบอกออกอ่ะ
ดูดกินแล้วมันออกอ่ะ อืมแค่สติ๊กน้ำไม่ทานเลยที่เคย
มันหมอออกอ่ะ มาให้ดูสิบอก เอาออกแล้ว มา
<laughs>
ร้อยร้อยร้อย มีแหวนประเทศอยู่นะแล้วก็ไปเอาของอีเอื้อยมาดูแล้ว
หวานก่อน
บอกให้น้องกินลูกมันบ่มักหวาน อืมเอีย
กินกิน
บ่กิน เก็บเอานี่นะ
เอายังก่อน
เฮ็ดนะไปเอาสีหนามาแต่งนะแล้วก็แหวนน้ำเด้อ
เดี๋ยวขอแต่งให้ อยู่ในสายก็เห็น
นี่นะกล่องสิแหวนเห็นบ่แหวน
เห็น
เออมา สีหน้าทั้งรุม กล่องสีหน้านะ
นี่
อืม
บ่อยากรอสาดนาคอยแต่งหน้างามๆเด้อเด้อ แต่งหน้างามๆบอกเนาะ
ฮะ
ขอยแต่งหน้า
อืม ก็มีฝุ่นแท้
แต่งหน้าแบบทาแป้ง น้ำอยากแกล้งบ่ เออมาเอื้อแจ้งหา บ่อยากรอสาดนา โอ้ฮักเจ้า จริงแล้วปัดแกะนะมันอยู่มึงไง
เจาะนั่นแหละ
อันนี้ เห็นบ่
เอามือลดด้วย
บ่บ่บ่ จะไปแต่งหน้าให้น้อง
อย่าไปแต่งให้น้องนะลูก คิ้วสิขึ้น
ฮะ เจน
แต่งชีผู้เฒ่าแท้นะ
หนัง
ไอ้จ้า
เอียง
อืมน้องหัวก่อนอีก
หนังว่าขี้ลายเหรอ
โอ้ยมันเป็นโซเขียนคิ้ว เจ็บให้กูเอียง
สสีค่ะ
มันบ่สนนะมันในห้องหมอ
ขอสีแสบเป็นไฟ เห็นนะ นี่เออ จึ๊บจึ๊บ แล้วก็ สี นี่กับสีกับสี มาขอชิมมามา
มินแต่มินแต่กล้องอีก
มันบ่มีแหวนเธอเห็นจังได มาสำเร็จ
ที่หาก็จะแต่งคือกัน มันจะงาม
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
อย่าไปไกลปลาลูกนะลูกบ่เฮ็ดลูกแม่
แก
มาใจน้องวะ
ใจปานใดก็บ่ใจแท้
แม่ดิ้งแม่นี่
นี่แม่นี่
มา
ใช่
ก็คือบ่ขีดอายไลเนอร์
มีอะไรเนอะขีดบ่
บ่โหเชื่อมัน
อย่ามาใส่ตีรถบักหลาได้นี่นะ เบิ่งน้อยมาให้ปัดเนี่ย
เนี่ย
แกนะ
วัดคนตา
แก แกนะ
เจ๊หนัง
แกนะ
ให้บ่ไตอีกอ่ะ
ขอเบอร์ก็ เสร็จแล้วเสร็จแล้วไม่มองงาม โอ้ย เหนื่อยเจอเลยอ่ะ อ่าไม่ต้องเร็ว ที่หาแหวนโบ้สเปซสีดยา เร็วเร็ว มันมีแหวนสาว
จะเห็นยัง
เอาเฮ้ย
ไปละไปเอาไปเห็ดมองมากัน ผมหนองบุเห็นนี่เด้อ ไปกัน อุ้ยบังคับเห็นยังนั่น ใช้ถุงมันบังคับด้วยจ้ะ
แบบหนึ่งเด้อเอ้ยเอาไปหินก่อน
มุมแต่งหน้านะคะ ดูใกล้ๆกัน อืมสวยไหม อยากออกนะพล มือตัว อุ้ย อยากใส่บูอยากใส่บูคือเอื่อยแต่มันหน่อยแต่แพงไปแต่สั่ง ใส่สูทขาสั้นแพงก็ไปแต่สั่งไปแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจให้เด้อขอบคุณขอบคุณสุขุสุขคนเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมมากดติดตามเนาะไปแล้วสบายดี